สวายดีพ uh, yeah. no. ี่น oh, okay. ้องสบายดีเอฟซีเนาะาดีเด no. oh, okay ้อพี่พี่น้องสวัสดีครับพ่ออ้นมาดีค่ะมาดียังไม่ทันเลยเอาล่้นเม่นใครั้หนีอะารล่เล่เล่ข้าวโดจึงยิมเ่อไห่าวโพดจะบวมข้าวโพดจะบวมปากจปูสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องวันี้ิมาเห็ดเียงกัสิมาราทุกอ่งพี่อีม่ร่อนหนึ่งไหลเนาะ มาไหวมาไหววันศุกร์2ของพี่แฮร์รี่ส์จุ่มเห็ดอ่ะไปตลาดบงาวนี่เนาะไปกับน้องอันไปเบิ่งในซองน้องอันทีมงานอินดี้เนาะบอสอันทีมงานอินดี้เพื่อพี่เนาะอันทีมงานอินดี้มาไหวอีเมลเลาวมาไหวซ้ำมือได้หนึ่งเลยจ้ะพี่เอาของมาหนอพี่ก็ได้มาไหวซ้ำมือแล้วก็เมื่อกี้หาเพราะว่าสิลาแต่เมื่อวานอินดี้มันชันอ๋อก่อนคอยมากไปบ้านย่างๆนะคนเด้อปลาไหว มื้อนี้เป็นมื้อที่4แม่นบ่นี่เฮ้ยพี่น้องมันมันบ่นี่บ่ได้ยากไผสิแม่ดอกแขะไสอันนี้เด้กระถุงแล้วก็เอาสอบห้องแล้วก็ห้อยในถั่วถงอกลงสแล้วก็ดตอนเช้าตอนแรกเนาะตอนเพชรนําก็ได้เนาะเบิ่งขสิอกอันนี้เนาะีมันเทใส่่นบ่ปิ้นอ่สิัเขสิเออ บมันมันอยากดำดอกมันเขาจอดจักเหี no ้ยจังไดเนาะจังมันจังหมกนะเนาะแบบนั้นเขาหนังปุ้ยเขานัปุ๋ยแม่นาะวะเขาหนังปุ๋ยใส่เขาใส่ทางเด็ก็ขาหนังปุ๋ยเออเขาเขาบอก่ะขั้นเห็ดยต้องอกใส่ใส่โอ่งชื่อสิงามบ้อหินเขาจะเห็ดใส่โอ่งอันนี้งามอยู่ได้เนาะงามอยู่สักมีได้พอดีกินแต่มันบวมยังไงคือของเขาเนาะมันบวมอ้วนคอยทำมากแบบว่า แย่ๆเอาเป็นใบเห็นนะเส็ดสนนิทพอดีสนนิทว่าพอดีเลยว่ให้บองคนกินเบิ้ดกินเหมดอันนี้ก็ใช้คนกินเบิ้ดกินเบิ้ดอันนี้นะกินเบิ้ดนะครับเอากินเบิ้ดครับเบิ้ดจับสองมัมน้องน้องอ้นเป็นน้องน้องอันเนาะ แล้วก็ส่วนน้องอันน่ะเป็นลูกของอ้ายปีใหม่เนาะอ้ายเตะเตะน้องปลาส่น้องแต่เล็กสีเป็นทาวคุณป้าสีเอาไปพัดกินกับมันนั้นก็ข่าวต้มเห็ดเป็นพัดน้ำมันหอยพัดทองของใส่น้ำมันหอยใส่หมูหน่อหนึ่งตะกี้ขอเห็ดคายตะกี้แล้วก็พัดใส่หมูหมูในหนึ่งบ่งามบุญขอเห็ดคายตะกี้ไหนบ้านมีสีมีพัด ตะกี้อาจจะเหตุคายเลยนีู่กงถองหมอคลายเดี๋ยวนี้มันบ่มีบุญเาเจะนั่งเลือกประเด็นคลายเนาะตะกี้เหตุยามบุญว่ามันบุญบานน้คามคำหยาตรงสีนต้องเห็นถ้ามีบุญนี่ขยก็อย่าเหตอยูเนาะเหตุคลายเดี๋ยวเขาก็มาสั่งเขากอว่าคายทุงถอกเขาจะมาสั่งตอนเที่ยงเอาเองแล้วไปหลอดจุดแล้วเอาไปทุงอกเอาจากลูกาะพถ้าไปหลอดจุดตามเพื่อนไหนยามบุญเราคายจุดเอาไปทำเขงเนาะเอาคลายลายเนาเกิดจะเนาะ ถุงหนึ่งนีไงถุงหนึ่งหาปถุงละไดบาทเกิดคอยเห็ดอยู่นะคอยอยู่ในบ่อเดี๋จะเสียบเห็ดขาแล้วต้องมาซ้ำใหญ่จิงซ้ำอีกหนึ่งทำตัวใหญ่ทำใหญ่นามอเนาะมากินได้คอยถุงกระปุกนะคอยขยะกระปุกคอยอยากกินกับฟ บวกท้องหมอกส่เพอร์นไซไดดายกินเสียก๋วยเตี๋ยว่บอแซ่บะกินได้ทั้งเยนี่ขากินหมดเนี่ยเขกินรวยรวยจ้ะสบายดีพี่น้องิ่งสบายดีเนี่ยสบายดีเซจังเขาก็เปยนเนาะคืองเห็ดเป็นไปใหม่ใเห็ดเป็นสบายดีพี่น้องบอกสบายดีกับเห็ดวุ้งเนี

ไอ้ชุกเอามากเนาให้แม่ที่เหาเอาบัตอนที่เหาเอาตัวเาลัแม่เานาบัที่เหาเนี่เอาเอาตัวเนาแล้วห้กูก็โอ้ได้กินละเิดมันขึ้นมียังมีข้อแกะนะ่ได้จางบับัที่เห่าเนี่เอาตัวเอามากเน่าหือกันเนาะกูก็โอ้โหไ้ซุเอาบปบดต้อัแก้ัดประเด็นเนาแล้วฮะเก็บส่กูได้สุก โอเก็บแต่อันนี้กวนอยู่บัดด่างๆซ่าๆก็เดี๋ยวเฮาซ่าๆมันบ่ออกบ่สวัสดีเด้อพี่น้องอันนี้มันต้องเก็บคือกันมันก็ต้องแต่ว่าเฮามันก็ออกอยู่เนาะซหันจออกบ่ปขอมักยาวๆซอยากได้มันเป็นเป็นใบจังอไปุกๆ่แบบมันอันน่ะหนาแบบดวมีแซ่บๆนดวมีแซ่บๆ มันมีกินเนาะเฮ็ดกระหยังมันก็เป็นแบบอันนั้นเนาะข้าาได้เบิดเนาะี่ยวกีบมักกลบ่มอ๋น้อยน่มมันมีกินเนี่ยมันก็มันซื่สๆเนาะัวน้อยมันบ่ได้มากบ่ได้มากเ้อเอนาเหลือกินไเนี่เอาข้าวอยากเอาอนนี้มันออกไงกเก็บอันนั้นแต่ามีแต่ถุงมันก็งงงงงกินข้าวบดเลยเนาะข้าวบดแอ ก็ยทํมากทงอกซุกร้อยกว่าชงอกดิฟแบบเห็ดปูซุกใส่เฟอร์แสบที่สุดใส่เฟอร์ใส่เฟอร์ใช่ไหมจีรองเอามาเห็ดพัดเด็สีร้องเห็ดพัดกินก็ขตกถ้าชงแซนมนลองบัพัดใส่เนี่ย้ย้าน่าานังสือกัอ่นลาหารท่านซือมาตลาดเอามาใส่เบงม่ว

ลางก็หมอกแล้วเนาะเดี๋ยวปีใหม่สีมาพัดเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นยัางเมือ่อยตรงพัดปกติค่ะกับบ่อได้กินดอกเนาะแต่ว่าปีใหม่เจ็บกระเพาะเนาะเป็นหลกกระเพาะเนาะก็เลยกินข้าวต้มมากมือนอ้เป็นมือที่สามที่กินข้าวต้มต้มข้าวเจ็บแปละวะ่าวกินคองบางเมือนะนะกินของเพ็ด มันก็นเลยเก็บหายเจ็บกบระเพาะน้องพี่น้องหูซื้อแบบแคล้ายๆแบบกดไหลรยอดบอกวะหรือว่าอีกอย่างแหละหูซื้อแบบมันเจ็บท้องแล้วก็แสบขึ้นมาหอดนะแน่นะเออกนะแสบขึ้นมาเมืม่อไนหะร่น่ะนอนจะนอนเมื่อไหร่น้องพี่น้องเจ็บแห้งกินยาน่ะกินยาเอนตาซินคล้ายๆแบบยาเอนตาซินน่ะหรืกินยาถนะ่านน้ำขาวก็ยังบวชาก็ยังเจ็บจนมาหอดเบื่อเศร้าแล้วก็บน้องถามให้เบิ้งคลิปปีใหม่ทีบีใหม่ไปเก็บบักกะพุนเนี่ย ตอนเช้ามือนะอย่างหูซึกเจ็บอยู่เนาะแต่กะไปถ่ายคลิปเลยนะแต่ว่าตอนนี้หังโบเจ็บเดี๋ยวน้องหอยหน่องแต่บ้าก,กะโบอยากกินของเพชรนะนะกะไดสิมากะไดสิมาพัดอันนี้กินเนาะกับข้าวต้มนาะพี่อกูทำม,มันมูสีดงด้าน,นห่อนเลยนะฮะมาเอาถุองออกลุกไปเด้อ บาไลยเป็นไรหอวกินคนดีกินน้ำอยู่อ่ะชิมน้ำดีแล้วใส่น้ำมันหอยเนาะขอค่ยอยยพัดอยู่ตะวันพัดอันนั้นอัน้ยพัดเนพัดเอนมีหอยค่อยค่อ hôm nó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  hôm nay, đá đá đá. เด็กกินอยู่ถ้าเอาพัดใจเสร็ก็ได้เวเขาว่าเออพัดใจเสรัดใจได้ไม่ไดพัดใได้ได้ยากเนาะเหีืยวจะคนจิัดใมันเห็นได้ไรไมนุเรียบร้อยเนาะกกะดกินดอกเนาะอตุมแต่ว่ากินไต่เนี่ยสบายเนาะ ตอนนัทพี่ไม่เคยเจ็กบกระเพาะแบบว่าเจ็บที่เจ็บจ,จนแบบว่บาอย่างบะไรนะลายเดือนก่อนเนาะแต่กระโบใน,นไทยทียนะใ่ให้เอฟซีเบิ่งนะเจ็บแหงจนหายหายนี่แย์เข้ามาซักยาหายอยู่บาทน้องนะพี่ไม่เป็นโรคกระเพาะนะแบบว่าไม่ได้กินข่าวว่ตรงเวลาหรือว่ากินของเผ็ดมันก็เห็นหายเจ็บเบนี่ยแบบเป็นโรคกระเพาะเมือนี่เป็นมือที่สาม กินต็มกระเป๋าเนาะพี่น้องต็มกระเป๋าเป็นวัอที่สามแล้วบัดีสิฮักซาโลกกระเพาะแบบจริงจังเนาะสิพี่ไม่สิบวกินเศร้ากินคลองเพชรแต่แบบว่าเศร้าเจ็บเศร้าอันนี้นอนันรอคุณจังสีกินจังสีก้ามมากินคลองเพชเรนะงานเจ็บคลองมากมากเล ตัก,กใ,ใส่ตตัก,กใสกา,บ,า,บ,าบตัก,กใส่เนาะมันสิมันส <c oughs> ิเป็นรสาตต่างเนาะทำเปตักใส่โคือเขาฮุงเนาะสิเอาหลาดมันเป็นเขาฮุงีงน,นอันนี้มัน่ากินยูวันน่ากินอยู่นีเ ช่งออ้วดวดตัวขาัดจะชอ้มีมาขาัดเอ้ยมมาพัดมาหนมาชีวะออกอกปเป็นต้นนะเป็นกับขา้ะนี่ะมโมเสียมังบับีมขาตม เด้อพี่น้องสบายดีแบบไปกิซีเซีมมาก่อนกกินซีก็กินแต่ว่านื้อีมจะไม่มีบะไกินก็ขาตซีขาตกไหมเป็นยังไงดจัจัย่มันขาตมันมนะแ นี้หัดตไหมจับไรพัด่อ <c oughs> ว,ว,ว,วนัดตกซกตอนเวาตื่นเช้าตยนเย็นชิ้หกกักเาลูกกระเพาะแบบจริงจังเนาะพี่หนอแต่ก่อนหัเป็นโลกกุดกระเพาะวิมเป็นหลกกุกระเพาะแต้ทั่วๆแต่ยังหน่อยพี่หน แต่บ้ากะไม่ได้โบเจ็บกระเพาะนะกะกินหม้อไปเลยของเพลดของนั่งกะกินวันท้องกินอี่มันจะอันื่อยตัวบอหฮาสิแบาบว่าเห็ดหักซาเห็นมันเศร้าๆก่อนนะั่งเพิ่งจะสิก,กินตะกินแบบว่ากินสมก่อนตอนเด็กซุกเหมือนตัวห่าไปเหมือนตุวกมาตัเสียเด็กไปกินตาอันไหนไกล้บ่อเพลินขนาดห้าอืมกกินแต่กับโบไดก้บบกินข่าวกับไปกินตำเลยมพิ่งเห็นในเจ้พขอ ไใก่อนคือก่อนข้ามันเพพีชเลยตอนตอนที่งใหม่เจ็บสุดก่อนจนแบบว่าจนบ่ได้นอนนะเจ็บแพ่งเจนมาสิไปห้องหมอแต่ว่ามันยังกันขึ้นกันด้วยคนเดียวกันอะหายไปซากใหญ่ไงอยู้ซากใหญ่เป็นดอกกระป๋อสักใดญอยู่ดอกอยู่ที่เนาะใหญ่ไม่ค่อยจะกเข้ามาซากอยูแบบ เขาจะสิมาซักแบบวัคซีนกันโควิดเข็มที่สองถาไปซักอีแล้วเข็มที่สองอ่ะสีจอนสันโอมเนจะติดจอนแันนะเออไปซักวันสองบางเดือนหลังเข็มเยอะสองเข็มหรอเป่าสองเดีสองเดือนงเสเข็มสานตองหาเรียนเข็มไป แซดมน,น,นดะต้มมันต้องเข้มๆนิดหนึ่งเพราะว่ามันมันถือขอตมกัพอดีขต้มก็เข้มขึ้นกันขกเข้มขต้มอยปรุงพอดีได้แซ่บแซ่บนอ้องพี่น,อน้องโอเคเมนูนี้ไปเผ็ดตามกันแหละเป็นกระป๋ออะ,ะไรกิน โมเป็นกระเพาะก็เห็ดได้กินได้พี่น้องข้าวกับกระต้มนอนหยอดกระต้มเดี๋ยวจะได้นอนหยอดข้าวต้มแซ่บเนาะพี่น้องแก็พ่อเนาะเดี๋ยวก็เอ้ยพี่หมายบริบทพ่อกินเนาะสิพ่อสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับโจเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าต่อไปก็สิบอกกินของเผ็ดแห้งเนาะ